สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่าน กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ด หลังชั่งน้ำหนักครับรายการศึก มวยมันสนั่นเมืองวันของโอม MBK นะครับวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You 24 18นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีครับ ทั้งหมดก็ 8 คู่ในรายการผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ 4 คู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับ ไปอัปเดตคู่มวยทั้ง 4 คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกรายละเอียดน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยแล้วก็เรทราคาล่าสุด คู่แรกประจำรายการครับชนะศึกทีเด็ด 99 ครับพบกับเจ้าฉลามขาวอเทพสุภาครับ คู่นี้ต่อยกันเวทพิกัด 106 ปอนด์คู่ที่ 2 เป็นทัศน์ววัฒนสุพงศ์ครับพบกับเจ้าสิงห์ก้องธรณีมวยไทยเวทพิกัด 128 ปอนด์นะครับคู่ที่ 3 รองคู่เอกยอดกฤษดา ศูนย์กีฬากุดฉิมพบกับฉายตะวันบุรณามวยไทยครับเวทพิกัด 128 คู่ที่ 4 คู่เอกครับชามะนาวมราชภัฏอุบลครับพบกับเจ้าซันวันของโอม MBK ครับเวทพิกัด 130 ปอนด์นะครับฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ครับด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาครบวงจรครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ไปกันที่คู่แรกประจำรายการนะครับศึกมวยมันสนั่นเมืองวันของโอม MBK ครับ 19 พฤศจิกายน 2567 คู่แรกประจำรายการครับชนะศึกทีเด็ด 99 ครับมวยจากโคราชนะครับซ้อมอยู่ทีเด็ด 99 นะครับวัย 16 ปี สูง 171 เซนติเมตรครับมวยเข่าสูงยาวครับกระดูกการผ่านมวยยังน้อยอยู่ตัวเนี้ยต่อยมาประมาณ 30 กว่าไฟต์ ประเภทเข่าเดินเสียบเดินแทงครับทรงมวยอาจจะดูอ่อนแอนหน่อยนะตัวนี้3ไฟต์หลังสุดครับ มี แพ้น็อกยก 4 เพชรจัดสรรสอสัมพันธ์ที่รังสิต แพ้คะแนนพรทองนุ้ยสิวเมืองที่รังสิตล่าสุดมาชนะคะแนนเจ้าเก่งเหนือสิทธิ์วัดสักแก้วที่เวทีมวยรังสิตครับเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับ ฉลามขาวอเทพสุภาหรือว่าก้องธรณีมวยไทยครับตัวนี้ก็มวยจากกรุงเทพซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณยิม 14 ปีครับ 165 เซนติเมตรจังหวะฝีมือเตะต่อยบูดุดันครับนอกได้ในดีหมัดศอกอันตรายวงในเหนียวครับ ชนะยก 3 ฟ้าสุชนสอจารุวรรณที่ราชดำเนินชนะฟ้าสุชนอีกครั้งที่รังสิต ล่าสุดแพ้ฟ้าสุชนสอจารุวรรณที่รังสิตครับ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา 3 ไฟต์เนี่ยต่อยกับคนเดียวนะครับไม่ได้เปลี่ยนคู่เลย คู่นี้กระดูกการผ่านมวยเนี่ยต่อยมาประมาณ 30 กว่าไฟต์ทั้งคู่ น้ำหนักสอบฝ่ายแดงเมื่อเช้าเนี่ยมา 105.9 น้ำเงินมา 106.1 ลด 0.1 เรทราคาล่าสุดเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงชนะศึกเป็นต่อในราคา 19 คู่นี้ถ้าพูดถึงของเดิมๆเนี่ย ผมมองว่าราคานี้ไม่น่าต่อเลยชนะศึกตัวนี้ถ้าใครติดตามฟอร์มนะ คือแพ้มาหลายไฟต์มาก แล้วก็เป็นการที่แพ้แบบแพ้น็อกด้วยนะ คือโดนไม่ค่อยได้อะล่าสุดเนี่ยเพิ่งมาแจ้งเกิดได้ที่เวทีมวยรังสิตเนี่ยชนะเก่งเหนือ ก่อนหน้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ แพ้มาประมาณ 5-6 ไฟต์เลยนะ ติดต่อกันเนี่ยยังไม่เกิดเลยนะ คือโดนหนักๆแรงๆก็ไม่ค่อยได้อะ บวกกับมาเจอมวยเจ้าฉลามขาวตัวนี้ต้นๆมีลูกหนักลูกแรงด้วย ส่วนวงในก็ไม่เป็นรองหรอกครับ เพราะว่าของเดิมๆเขาเป็นมวยที่มีนอกมีในครับ อาจจะเล็กกว่าหน่อย แต่ว่าท่าทรหดหัวจิตหัวใจดูดีกว่า เลทเป็นรอง 19 ครับ มองหามวยรองเปิดหัวทำทุนไปที่เจ้าฉลามขาวอเทพสุภาครับ วันนี้น่ารองมากๆ ซื้อหัวจิตหัวใจครับ ผมว่าโดนต่อโดนทีต่อทีชนะศึกตัวนี้ถอดใจง่ายครับ ชอบไปที่เจ้าฉลามขาวอเทพสุภา คู่ที่2ครับทัดววัฒนสุพงศ์ครับ พบกับเจ้าสิงห์ก้องธรณีมวยไทยเวทพิกัด 128 ปอนด์ครับ ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดง เจ้าทัดววัฒนสุพงศ์หรือว่าเจ้าทัพไทยธนพลรีสอร์ทตัวเดียวกันนะครับ มวยจากบุรีรัมย์นะครับ ซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีครับ อยู่ค่ายเพชรยินดีนะครับ 19 ปี 170 เซนติเมตร เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับ นอกได้ในดีครับ มีชนะน็อกยก 2 รุ่งนภาแสงบารมีที่ราชดำเนิน แพ้สิงห์พิชัยวีเคเขาใหญ่ที่ราชดำเนิน มาชนะน็อกยก 5 สิงห์พิชัยวีเคเขาใหญ่ที่รังสิตครับ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชก สิงห์ก้องธรณีมวยไทยครับ หรือว่าสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ เจ้าสิงห์ตัวนี้ก็มวยจากยโสธรซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมวัย 19 ปีครับ 177 เซนติเมตรเป็นมวยเข่าครับประเภทเดินเสียบเดินแทงครับทะลุดุดันแข็งแกร่งแข็งแรง ท้าดวลชวนแรกครับวงในเหนียวหนึบปลายมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรง ชนะยกนาทีก๋วยบางคอแหลมที่รังสิตแพ้แสงอรุณศรีสอศรีสวัสดิ์ที่สุราษฎร์แพ้ซูเปอร์บอลเจียรติชัดชัยที่รังสิต28 22 ตุลาคมที่ผ่านมา คู่นี้น้ำหนักสอบฝ่ายแดงมาเท่าพิกัดน้ำเงินมาขาด 0.4 เลทราคาเนี่ยเปิดอยู่ที่ ฝ่ายแดงครับเป็นต่อในราคาเสมอ คู่นี้ถ้าใครติดตามเจ้าทัดก็เหมือนเดิมแหละครับพระเอก 3 ยกตัวนี้ คือสมัยก่อนเนี่ยพระเอก 3 ยก คือหนักแรงทุกลูกทำได้เนี่ยเป็นพระเอก แต่พอเวลาทำไม่ได้บางครั้งบางทีไปปลายมียุบมีแผ่วเหมือนกัน ล่าสุดเนี่ยต่อยชนะเจ้าสิงห์พิชิตกว่าจะชนะได้ก็ลุ้นเหนื่อย คู่นี้เนี่ยถ้าพูดถึงปลายๆเนี่ยยังไงเจ้าสิงห์ก้องธรณีมวยไทยก็ดีกว่า เดินเสียบเดินค้ำเดินแทงต้นๆทัดเนี่ยเตะขาต่อยหมัดคือมีลูกหนักลูกแรงครับลุ้นได้ แต่ถ้ากดไม่ลงวันนี้ปลายๆเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะต้านเจ้าสิงห์อยู่ คู่นี้ชอบมวยรองอีกหนึ่งตัว ชอบที่สิงห์ก้องธรณีมวยไทย ผมมองว่าท้ายๆเอาอยู่ครับ วันนี้ขอให้เดินไวอย่างเดียว เพราะว่าต้นๆเนี่ยเจ้าทัดดีกว่า ชื่อชั้นกระดูกการหมากมวยดีกว่าฝีมือดีกว่า แต่ว่าของเดิมเป็นมวยที่แรงไปไม่ดีอ่ะ คือวันนี้ผมชอบที่สิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะ ขอให้เดิน ขอให้ เดินเร่งครับ วันนี้ผมมองว่าปลายๆเจ้าทัดไม่น่าจะต้านอยู่ ออกไปที่เจ้าสิงห์ก้องธรณีมวยไทยครับน่าลงทุนรอง คู่ที่ 3 รองคู่เอกครับยอดกฤษดาแดงรถดีพบกับเจ้าฉายตะวันบูรณามวยไทยคู่นี้128ครับ ฝ่ายแดงก็คือเจ้ายอดกฤษดาแดงรถดีกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมตัวเดียวกันครับมวยจากหนองบัวซ้อมพอหลักบุญที่ขอนแก่น16 ปี174 เซนติเมตรครับเป็นมวยขวาเข่าครับเข่าที่มีหมัดต่อยแม่นต่อยคมลุ้นได้เก๋ากระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเนี่ยดีกว่า แต่ว่าเคยต่อยกันมา1ครั้งและคู่นี้เจ้าฉายตะวันเคยชนะมา ชนะลุ่งโลดเบนซ์พระราม2ที่ราชดำเนินแพ้ฉายตะวันบูรณามวยไทยที่รังสิตชนะก้องพนัสนรวัฒน์ยิมที่รังสิตครับ27 กันยายนที่ผ่านมาคู่ชกครับฉายตะวันบูรณามวยไทยตัวนี้ก็หรือว่าเจ้าช้างศึกบูรณามวยไทยช้างเผือกตัวเดียวกันนั่นแหละครับจากจังหวัดตากซ้อมบูรณามวยไทยที่เชียงใหม่19 ปี171 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายเปิดเกมครับประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวตามสไตล์สายเหนือครับ ชนะยก3เหนือเทพปานลานยิมครับที่ลำพูนครับต่อยชิงแชมป์ของภาคเหนือนะครับ ชนะกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมคู่ชกในวันนี้ครับที่รังสิต แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาชนะขอไปครับแพ้คะแนนเจ้าเพชรพัชระศูนย์กีฬากุดฉิมที่รังสิตเมื่อวันที่13 กันยายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ128ฝ่ายแดงเมื่อเช้าในลดเยอะหน่อยครับลด2ปอนด์กับอีกจุด2ส่วนฝ่ายน้ำเงินเมื่อเช้าในลด 0.8 คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเจอกันมาครั้งล่าสุดที่เวทีมวยรังสิต แฟนมวยน่าจะจำกันได้ครับ ยอดกฤษดาในแพ้วันนั้นในแพ้เพราะว่าลูกจังหวะเตะกระจับ ลูกจังหวะเตะกระจับกรรมการเตือนแล้วก็ยังทำอีกเตือนแล้วก็ยังทำอีกเตะประมาณ 2-3 รอบ วันนั้นก็แพ้ลูกนั้นแหละครับเพราะว่าเซียนมวยบรรยากาศไม่เอาแต่มวยเนี่ยถ้าดูอาวุธวันนั้นยอดกฤษดาเนี่ยทำได้เยอะแล้ว ทำได้เยอะจนเจ้าฉายตะวันยุบออกอาการมวยเจ้ากฤษดาในวันนั้นแพ้ลูกเตะกระจับอย่างเดียวอ่ะ คือวันนั้นเนี่ยถือว่าน่าเกลียดมากมวยเนี่ย มวยต่อยดีๆก็ชนะแล้วครับแต่ว่าวันนั้นไปพลาดลูกเตะกระจับนั่นแหละ วันนี้อย่าตุกติกพอครับวันนี้ผมมองว่าทรงมวยตีนอกฉายตะวันมีลูกหนักลูกแรงลูกหมัดลูกเตะขาต่อยหมัดมีลูกมั่วเยอะแต่วงในผมดูว่ายอดกฤษดาตัวนี้ได้เปรียบอย่าไปโดนกระจับเขาพอครับรอบนี้ผมมองว่าได้เปรียบครับต้องชนะครับวันนี้จะชนะฉายตะวันบูรณามวยไทยครับ ส่วนเรทราคาครับเปิดอยู่ที่เจ้ายอดกฤษดาเป็นต่อ 5-4 ราคานี้ก็น่าต่อครับประกันหมัดอย่างเดียววงในดูได้เปรียบครับเหนียวหนึบแข็งแรงกว่าเยอะระยะประชิดเนี่ยมีศอกด้วยผมมองว่าเหนียวกว่า ไม่ไปเตะกระจับเขาอีกเหมือนรอบที่แล้วเนี่ยผมว่ามองว่าดีกว่ากันเห็นนะ คู่ที่4คู่เอกครับชามะนาวมราชภัฏอุบลพบกับเจ้าซันวันของโอม MBK คู่นี้ต่อยกันเวทพิกัด130 ปอนด์ ฝ่ายแดงก็คือเจ้า ชามะนาวครับหรือว่า ชามะนาวมราชภัฏอุบลหรือว่าสันติอุบลครับมวยจากอุบลซ้อมสันติอุบล24 ปี175 เซนติเมตรครับ เป็นมวยประเภทมวยครบเครื่องครับมีทุกลูกครับเก๋าเกมครับเตะขาต่อยหมัดนอกได้ในดีระยะประชิดมีศอกอันตราย วงในมีลูกไล่แขนขวางหน้าค้ำแทง แพ้ราชศักดิ์วันของโอม MBK ที่รังสิตชนะเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามที่รังสิตแล้วก็มาแพ้แสงเทียนจิ๋วที่เด็ด99 ที่รังสิตครับ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา คู่ชกซันวันของโอม MBK ตัวนี้ก็ซันโวชอพัชรพล หรือว่าแสนเมืองน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์เดิมนั่นแหละครับจากสงขลาซ้อมทีเด็ด99 25 ปีครับ168 เซนติเมตรเป็นมวยขวาครับจังหวะฝีมือ พื้นเพเขาเป็นมวยเข่าครบเครื่องนะตัวเนี้ยนอกได้ในดีครับมีทุกลูกครับ3ไฟหลังสุดมี แพ้ปอเช่นุ่มนิ่มเทียนมวยไทยครับที่ เวทีมวยราชดำเนิน แพ้สลาวุธสอสุนันท์ที่ราชดำเนินครับ ล่าสุดชนะคะแนนเพชรมนตรีสอดำรงฤทธิ์ที่รังสิตครับ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมา ไฟล่าสุดน่าจะไปแทนทั้งคู่นะต่อยกับเจ้าเพชรมนตรี คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ฝ่ายแดงมา 130.3 น้ำเงินมา 130 เท่าพิกัดเลทเปิดอยู่ที่ชามะนาวเป็นต่อในราคาเสมอ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วดูรูปร่างเนื้อตัว รูปร่างเนื้อตัวช่วงชกของทั้งคู่ก็ถือว่า ปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับ น้ำหนักปล่อยๆคู่นี้เนี่ย ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยใหญ่กว่าประมาณ 3 กิโลนะครับ ชามะนาวเนี่ยประมาณ 62 ส่วนเจ้าซันเนี่ยประมาณ 65 นะครับ ใหญ่กว่า ฝีมือความเป็นมวยอยู่ที่ชามะนาวครับ จัดจ้านกว่า ส่วนเจ้าซันจะได้ลูกหนักลูกแรง แพ้นอกยังมีในครับ ผมมองว่าวันนี้เจ้าซันเนี่ยดูได้เปรียบนะ แล้วก็บรรยากาศหน้าเสือจะว่าทีมงานคนจัดก็ได้ เพราะว่าวันของ OMMBK เนี่ยเขาเป็นผู้จัดก็ประกบมวยนะครับ รายการนี้ เจ้าชามะนาวฝีมือดีครับต้นๆจัดจ้านแหละ แต่ว่าพอโดนมวยเข่าเดินอัดเดินบทเดินบี้ ต่อยมาหลายไฟต์เนี่ยชนะพวกมวยฝีมือ แพ้ก็แพ้พวกมวยเข่า แพ้ราชศักดิ์แพ้แสงเทียนจิ๋วอย่างเงี้ย เจ้าซันวันนี้ต้นๆเนี่ยฝีมืออาจจะพอคู่ขี้ หรือว่าอาจจะเป็นรอง ผมก็ยังมองว่ามีใน เข่าในเนี่ยเหนียวเหนึบเลย เจ้าซันตัวนี้มีนอกมีในดูหลากหลายกว่า แล้วก็ที่สำคัญครับผมมองว่าวันนี้ วงในเนี่ยเดินอัดเดินปั้มเดินตีวันนี้ท้ายๆเอาอยู่เลทเป็นรองไม่ต้องรีบ ผมมองว่าชามะนาวต้นๆเนี่ยดีกว่า ชอบไปที่เจ้าซันครับชอบท้ายๆครับวันนี้วงในเอาอยู่แล้วก็ด้วยบรรยากาศด้วย วันนี้ผมมองว่าจะชนะเจ้าชามะนาวมราชภัฏอุบลครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปมวยรักมวยชอบ 3 ดาวแล้วก็ 5 ดาวประจำรายการ ศึกมวยมันสนั่นเมืองวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ครับ 3 ดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมชอบไปที่ ยอดกฤษดาศูนย์กีฬากุดฉิมครับคู่ที่ 3 เลทเป็นต่อ 5-4 ดูหน้าต่อ อาวุธมวยทรงมวยฝีมือดีกว่าเยอะเลย ไม่พลาดโดนหมัดอย่างเดียว แล้วก็ไม่ไปเตะกระจับเขาอย่างเดียวครับวันนี้ผมมองว่าดีกว่า วันนี้เป็นมวยชอบ 3 ดาวครับเลท 5-4 ดูหน้าต่อ 5 ดาววันนี้ไปที่มวยรองครับชอบมากๆครับ ฉลามขาวอเทพสุภาครับวันนี้เป็นรอง 19 ต้องลองครับชนะศึกตัวนี้เป็นมวยประเภทมวยครบเครื่องมวยเข่า มวยเข่าแต่ว่าของเดิมๆเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจไม่ค่อยเท่าไหร่ โดนหนักๆแรงๆก็ไม่ค่อยได้ วันนี้มาเจอเจ้าฉลามขาว ประเภทต่อยท้องต่อยหน้าเตะขาต่อยหมัด วงในก็เหนียวเหนึบหัวจิตหัวใจดีกว่าครับ วันนี้เผลอๆหยิบสดกินเต็มด้วยราคาเป็นรองหน้ารอง ขึ้นมาราคาชนะศึกเป็นต่อ 19 ด้วยบรรยากาศด้วยหน้าเสือครับ วันนี้ผมมองว่าถ้าต่อยเวทีกลางเวทีอื่นเนี่ยผมมองว่าขึ้นมาเนี่ยต้องยันเสมอในเสมอกัน วันนี้หน้ารองมากๆ สรุปมวยชอบ 4 คู่ออกไปที่ฉลามขาวอเทพสุภาครับคู่แรกคู่ 2 ชอบไปที่สิงห์ก้องธรณีมวยไทยคู่ 3 ชอบยอดกฤษดา ศูนย์กีฬากุดฉิมคู่ 4 ชอบที่ซันวันของโอม MBK ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆจากลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ